คลิปนี้คู่หูพาชิลจะพาทุกท่านไปจิบกาแฟที่ร้านคาเฟ่สุดล้ำในย่านสาทรถึงสามร้าน ร้านแรกเราจะไปจิบกาแฟกันบนปุยเมฆบนตึกสูงระฟ้าที่ตึก Empire Tower ชั้น ห้าสิบห้า ที่ร้านอาราบิก้า ร้านอาราบิก้าสาขานี้เป็นสาขาที่สูงที่สุดในโลก และไปต่อด้วยชั้นใต้ดินของตึกนี้ที่ร้านอาข่าแม่จันใต้ กาแฟอาราบิก้าแม่จันใต้ปลูกบนพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร โดยชุมชนเผ่าอาข่าบ้านแม่จันใต้ อำเภอสรวยจังหวัดเชียงราย และปิดท้ายด้วย AClayCafe ที่สาทรซอยแปด ไปดูซิว่ากาแฟกับดินเหนียวมันเกี่ยวกันยังไง มันเกี่ยวกันก็ตรงที่ว่าที่นี่เขามีสอนขึ้นรูปปั้นแก้วจานชามด้วยดินเหนียว ทั้งหมดนี้ในคู่หูพาชิล สามคาเฟ่ สามสไตล์ย่านสาทร
นี้ <laughs> พาพี่มาทำอะไร
ก็ต้องพาพี่เข้าเมืองบ้างดูความเจริญของเมืองบ้างว่าเขามีอะไรให้เราไป
เหรอ ใช่เลย
ริมรสบ้าง
โอเค
วันนี้นะ จะพาพี่มาที่สถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรี
อ๋อ บี อาร์ ที เอ
ไม่ใช่ บี ที เอส
บี ที เอส อ๋อ อี ที เอส เอ๊ะแล้วต้องการให้มาทำอะไรจริงๆถามจริงเนี่ยนี่มันมีแต่ตึกมีแต่อะไรเงี้ยโอ้ย
จริงๆเหรอ แหมมีตึกอย่างนี้ใช่ไหมเช้าเช้าคนทำงานเขาต้องทำอะไรจิบกาแฟ
อืม ใช
อ่าที่เนี้ยมีกาแฟพี่ชิมสามบรรยากาศ
่ อืม
Underground Coffee
ก็คือใต้ดินเลย
ใช่แล้วก็ Coffee on Clay คืออะไร
อ๋อก็พื้นดิน
ดิน clay คือไม่ใช่ clay คือดิน่เหนียว
ไม่ใช อ๋อดินเหนีย
อ่าเราดูสิ
วปั้นปั้นปั้น
เราจะไปปั้นดินเหนียวกินแล้วเอ้ยไม่ใช่
จ้า
แล้วก็อันที่สามที่อยากไปจิบกาแฟบนตึกบน ร้านกาแฟที่สูงที่สุดในโลกวะ
อ๋อโอ้ย
อยู่ชั้นห้าสิบห้า
โอ้ยถ้าไปสมใจฉันจะบินแล้วฉันจะบินแล้ว
ใช่แล้ว แล้วอยู่สามแห่งเนี่ยพี่อยู่ใกล้ๆกัน
อืม
เดินไปได้เรื่อยๆเลยลองไปดูกันว่ากาแฟทั้งสามสไตล์เนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
อ๋อแปลว่าคลิปนี้เรา เน้นกินกาแฟ
อ่ะแน่นอน
แต่เปลี่ยนบรรยากาศอ่า
นัดเน้นกินกาแฟและกินบรรยากาศ
โอเคงั้นเราไปกันเลยไหม
ไปเลยค่ะ
ครับ ขอกำลังใจด้วยนะครับ
ใช่แล้วระดับนี้ต้องมียาชูใจนิดนึง
ก็คืออย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
ปักตะไคร้เอ้ยไม่ใช่
Subscribe สั่นกระดิ่งกิ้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 ง
หนูจะพาพี่ไปขึ้นฟ้า
โอเค
ไปชั้นห้าสิบห้าไปร้านกาแฟที่สูงที่สุดในโลก
อื
ไปกันเลยพี่ดูซะก่อนทางเข้าเขาระยิบระยับแค่ไหน
ม อลังการ อลังการมากเลยทางเข้า อ้วนถึงแล้วเป็นไง่
นี เป็นไงนี่แหละที่หนูจะพาพี่มาชั้น
โอ้ ย
ห้าสิบห้า ของตึกเอ็มไพร์มากันนะคะ
ขา
มาดูวิว มาชิมบรรยากาศ มาชิมกาแฟ
อ้วน
เป็นไงพี่
โอ้โหคน
พาขึ้นมากินกาแฟบนฟ้า Coffee in the Sky
เออ
ชั้น ห้าสิบห้า ตึกเอ็มไพร์
ไม่เคยเห็น
ชื่อว่าร้านอาราบิก้า
อืม ไม่ไม่เคยเห็นร้านอะไรที่มันแบบนะ
มันเป็นวิวพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศา
อื มคือขายวิวเลยเนาะ
ใช่
แล้วราคาเขาก็ไม่ไม่แรงนะ
ค่ะเขาขายวิวแต่กาแฟเขาก็อร่อย
อ่าแล้วก็ราคาถูก
ใช่
ไม่ไม่ไม่ได้ถึงกับมากมายแบบกระเป๋าฉีกไม่ใช่อย่างนั้น
อืม ที่นี่เขาเปิดทุกวัน
ขั้นต่ำ ขั้นต่ำที่หกสิบห้าบาทนะ
อืม
อืม
ที่นี่เปิดทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่ม
อืม
ยิ่งได้พี่มาตอนเย็นๆ ตอนที่พระอาทิตย์ตกดินนะ โอ้โห พี่สุดยอด
อืม โอ้โหตอนเนี้ยคนกำลังวุ่นวายเลยนะ
ใช่ เพราะพักเที่ยงไง
อืม อืม
นี่ขนาดเรามาวันธรรมดานะพี่
เออมันมีนั่นนี่ที่เราไปดูอะขายของด้วยนะ
อ๋อเขามี souvenir มีแก้วกาแฟ
อืม
มีกระเป๋า มีร่ม
อืม ดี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 โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่ไหนต่อ
อ้าว
จาก
จิบกาแฟบนฟ้ากันแล้ว ลงไปจิบกาแฟที่ชั้นใต้ดินกันต่อเลยค่ะ ที่ร้าน Akha Mae Chan Tai
ปุ๋ยนี่ไงที่อ้นบอกพี่ปุ๋ยว่า Underground Coffee
อ๋ออยู่ใต้ดินเลยนะ
ถึงแล้ว ชื่อร้านแม่จันใต้ Coffee
โอเค
วันนี้เราโชคดีเราเจอผู้จัดการร้าน
โอเค
ผู้จัดการร้านชื่อว่า
โอเค
ปุ๊กค่ะ
น้องปุ๊กค่ะ
น้องโป๊ก อ๋อ
พี่ได้ข่าวว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านนี้ผู้บริหารเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่น
ค่ะ เจ้าของร้านเป็นคนญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อ๋อค่ะ
ใช่
อ๋อ
แล้วกาแฟนี่เป็นกาแฟของเชียงราย
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเหมือนองค์กรญี่ปุ่นนะคะ
โอ้
อื
ที่เป็นแบบเกี่ยวกับ
ม
เอ็น จี โอ
เอเชีย เป็นแบบว่าช่วยเหลือ เหมือนแบบ
อืม
ช่วยเหลือชาวเขาอะไรอย่างนี้ป่ะ
เป็น ใช่ค่ะที่ที่เข้า
อ๋ออาขาใช่ไหม
อ๋อ
มาจะเป็นแบบช่วยเหลือชาวเขาค่ะซึ่งหมู่บ้าน
อ๋อ
อืม
แม่จันใต้อะเขาจะเป็นอ่าชนเผ่าอาขา
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็ความตั้งใจของเขาก็คือเหมือนจะเอาชื่อกาแฟแม่จันใต้เนี่ย มาโปรโมทให้
อ๋อ ให้คนรู้จัก
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวร้านเนี่ยค่ะมันจะเป็นอ่าครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นของคนญี่ปุ่นที่ชื่ออ่าคุณโคนุมะใช่ไหมคะแล้ว
อืม
อ๋อพอรายได้มาแล้วก็แบ่งกลับไปให้ชาวบ้าน
ก็ ใช่ถ้ามีรายได้เนี่ยครึ่งหนึ่งก็คือจะเป็นของชาวบ้านค่ะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งอ่ะก็คือจะเอาเข้าอ่าตัวบริษัทญี่ปุ่นที่เป็นช่วยเหลือเอเชียอย่างเงี้ยค่ะพี่ใช่ก็จะนำไป
อืม อ๋อ
support แบบที่อื่นๆต่ออย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบไม่ได้มีแค่ร้านกาแฟใช่
แล้วก็ เปิดยังไงครับเปิด
ถ้าเปิดก็คือเปิดทุกวันค่ะตอนนี้ค่ะจะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็คือจะเปิดเจ็ดโมงครึ่งค่ะปิดหกโมง
เปิดทุกวันอ๋อ
โอ้
ค่ะแล้วก็จะเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเก้าโมงค่ะ
อืม
อ๋อก็จะสาย
อืม
แล้วก็จะปิดห้าโมงค่ะใช่เพราะว่า
นิดนึง แล้วตอนนี้ที่ร้านน้องมีอะไรอยากโปรโมทไหมคะเผื่อใครมาแล้วก็จะได้แวะเข้ามาชิมแล้วก็ซื้อสินค้าที่น้องโปรโมทกลับบ้านไป
ก็คือที่ร้านเนี่ยก็จะมีกาแฟใช่ไหมคะหลักๆค่ะแล้วก็แนะนำเป็น
ค่ะ
drip กาแฟ drip ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเซรามิกด้วยค่ะเซรา
อืม
อ๋อ
มิกก็คือจะเป็นสินค้ามีมือหนึ่งมือสองจากญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็แนะนำแบบว่าสามารถนั่งทำงานได้ค่ะข้างใน
อ๋อข้างหลังจะมีที่นั่ง
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็แบบเราไม่ได้จำกัดเวลาแล้วก็ลูกค้าสามารถแบบซื้อเท่าไหร่ก็ได้ค่ะลูกค้านั่งได้แล้วก็แบบ
อ๋อก็นั่งเพลินๆได้
เอาข้าวมาทานได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าใช่
โอ้น่ารักจังเลยโอ้ดีจังเลยดีจัง
โอเค
มี
เลย
มีไมโครเวฟให้อุ่นด้วย
โอ้ดีจังเลยดีจังเลย
ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้มีอาหารอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบ
อ๋อบางคนอาจจะ
อืม
มามานั่งแบบ
อยากทานอาหารเขาก็จะได้อาหารอาหารมาทานกับกาแฟของเรา
ใช่ เราเราค่อนข้างแบบ ใช่ค่ะเปิดให้ลูกค้าแบบมานั่งได้ชิลๆเลยตามสบายเลย
โอ้น่ารักจังเลย
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราขอชิมกาแฟแม่จันใต้ดีกว่า
ได้ โอเคค่ะ
มีกาแฟอะไรแนะนำรบกวนแนะนำด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้มีอะไรแนะนำบ้างคะ
ทานกาแฟดำไหมคะทางนั้น
ทานไหมคะกาแฟดำ
กาแฟดำชอบชอบ
ทานเปรี้ยวได้ไหมคะ
ทานเปรี้ยวได้แต่ไม่เอาหวานนะ
เปรี้ยวได้ใช่ไหมไม่หวานได
ไม่หวาน
้ค่ะจะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรา
อืม
แนะนำได้
มาชิมกาแฟแม่จันใต้กันค่ะไปเลยค่ะ ชาเขียวเขาเข้มข้นพี่ หนูทำลายรูปสวยๆเขาไปแล้วนะ
อืม
เป็นไง
ตรงตรงตามที่เขาบอกเลย
รสชาติเป็นไงคะ
เข้ม
อืม
แล้วก็เปรี้ยวเขาบอกชอบเปรี้ยวไหมแล้วบอกเราชอบ
อืม เปรี้ยวปลาย
อืมไม่ปลายอะตึกเลย
ๆเหรอ
อืมแล้วไม่ใส่น้ำตาล อืม เข้มสะใจจริง
ตื่นเลย
ได้เลย
ตื่นเลยใช่ไหม
ตื่นเลย พนักงานต้อนรับเขาโอเคเลยเนาะ เป็นเป็นกันเอง
น้องคนเมื่อกี้เหรอ
อืมทั้งแล้วทั้งหมดเลยนะก็ตอนที่มาถ่ายอินเสิร์ตอ่ะเขาก็บอกถ่ายรูปได้เลยครับ
เขายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเขาก็อยากเขาก็อยากโปรโมทร้านเขาเพราะว่ามันอ่านจากประวัติใช่ไหมพี่เขาเปิดร้านเนี่ยตั้งแต่ปี
เออ ใช่
สองพันยี่สิบ เป็นช่วงโควิดเขาบอกว่าปีแรกเขาเปิดมีคนทั้งวันมีคนมากินกาแฟที่ร้านเขาสามคน
อืมอืม อืม
แต่ตอนนี้ทั้งวันคนแน่น
อืม
เพราะว่ากาแฟเขารสชาติดีและอย่างเนี่ยการที่เขาเอากาแฟของแม่จันใต้มาเนี่ยมันก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกร
ดีดี
ชาวอาขาให้เขามีรายได้
อื ม
เวลาผลิตผลออกมาเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่รู้จักก็ได้ว่าแม่จันใต้คืออะไรแต่ที่แท้แล้วมันคือพันธุ์กาแฟชนิดหนึ่ง
อืม อืม
ที่ อ้นทาน non coffee อันนี้คือชาเขียวมัทฉะลาเต้
อืม อืม
เป็นแบบร้อนเข้มข้นมากแล้วก็ รสชาติชาเขียวชาเขียว
เออแต่ละที่นี่ราคาเป็นไงมั่ง
ไม่แพงพี่ราคาก็ต่ำกว่าร้อย
อืมก็ถือว่าโอเคนะ
แล้วก็ช่วงนี้เขาก็มีโปรโมชั่นพวก เครื่องเซรามิกทั้งหลายที่เป็นมือหนึ่งมือสองที่มาจากญี่ปุ่น
อืม
มาที่นี่นอกจากมากินกาแฟแล้วก็มาช้อปปิ้งได้ด้วย
อืม
ซึ่งมันเหมาะกับผู้หญิงอย่างเรา
ดีดีดี อืม
ถ้ามาที่ตึก Empire Tower นะคะ แนะนำนะคะมาที่ชั้น Underground ค่ะ มาที่ร้านกาแฟแม่จันค่ะ ร้านกาแฟแม่จันใต้
ออกจากตึก Empire Tower เราไปต่อกันที่ร้าน AkhaMaeCafe ขึ้นสะพานลอยข้ามไปฝั่งตรงข้าม เข้าซอยสาทรซอยแปด เดินเข้าไปไม่ถึงร้อยเมตรก็ถึงแล้ว
เป็นไงคะพี่ปุ๋ย
โอ้โห
ร้านนี้ชื่อว่า อเค
โอเค
คาเฟ่
เมื่อกี้เมื่อเช้ามาเนี่ยเราก็ ใต้ดิน
บนฟ้า
หรือบนฟ้า
อันนี้บนดินเหนียว
บนดินละบนดินละ
อ่า
อันนี้คือร้านอะเค
ใช่ ร้านเนี้ยตึกเขาเนี่ยเป็นสไตล์อังกฤษ สีขาวสีน้ำเงิน
อืม
แล้วก็ที่เนี่ยเขาจะมีสามโซน มีชั้นใต้ดินเป็นงานเวิร์กช็อปปั้น แล้วก็ชั้นสองก็จะเป็นร้านอาหาร
อืม
มีกาแฟ
อืม
มีอาหาร แล้วก็ชั้นบนจะเป็นชั้นที่เป็น
อืม
art gallery แสดงผลงานศิลปะ ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยชื่อคุณแหวน
แหวนอืม
คุณแหวนเขาก็จะเป็นคนสอนเวิร์กช็อป
อ
แล้วก็อาหารที่นี่นะพี่นะ
ืม
เมนูเขาเนี่ยเป็น homemade
อืม
แล้วที่วันนี้จะพาพี่ไปชิมคือ ข้าวหมูอบ
โอ้โห
ข้าวกล้อง
โอ้โห
หมูอบนี่ฉ่ำๆ
ช่ำเลย
แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ด
อืม อืม
แล้วก็มีสลัดผัก
โอ้ย
ซึ่งเป็นผักที่หลากหลายชนิดมากนะ แล้วก็ยังมีของหวาน
โอ้โหน่ากินงั้นเลย
เป็นทาร์ตมินิ
อื
อ่า แล้วก็ยังมีกาแฟ
ม
มีชาผลไม้
โอ้โห
เราไปชิมกันดีกว่าข้างใน เดี๋ยวเราจะลองสัมภาษณ์น้องบี
ได้
ดูว่าที่มาที่ไปของ
อืม
Aclay Coffee เนี่ยมายังไง
อ่าโอเค
ไปกันเลยค่ะ
ครับ
ไปชมข้างในกันนะคะ พี่ปุ๋ยที่เนี้ยเขาเปิด
ครับ
สิบโมงถึงห้าโมงครึ่งตอนเย็นแต่เขาหยุดวันพฤหัสนะ
อืม อืม
มาวันไหนก็ได้แต่อย่ามาวันพฤหัสเพราะร้านเขาปิด
ครับ
วันนี้เราเข้ามาในร้านอเคลแล้วนะ
ครับ
วันนี้โชคดีมากเจอน้องบีกับน้อง
ดาค่ะ
น้องดา วันนี้เราจะให้น้องๆแนะนำร้านนี้ แล้วก็แนะนำเมนูด้วยว่ามีเมนูอะไรเด็ดบ้าง
โอเค
ค่ะน้องบีคะ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะก็
สวัสดีค่ะที่มาที่ไปของร้านนี้เป็นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึง
อ่าที่มาที่ไปเหมือนกับอ่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเหมือนเรือนหอเก่าของของพี่แหวนของของของพี่แหวนใช่ค่ะแล้วก็พี่แหวนเขาจบปริญญาตรีแล้วก็โทเกี่ยวกับเซรามิกมาแล้วเขาก็มีความสืนใจในการแบบว่าปั้น
อ๋อ ค่ะ อ ม อืม
แล้วเขาชอบแบบชอบเซรามิกมากๆเขาก็เลยเหมือนผุดไอเดียตรงนี้เอาบ้านที่เป็นเรือนหอเก่าของป้ากับม้ามา
อ๋อ
renovate แล้วก็สร้างเป็นร้านค่ะก็ให้เหมือนเป็นแบบเหมือนพี่แหวนเคยพูดเหมือนประมาณว่าอยากให้ที่นี่เป็นที่ฮิวจิตใจของ
อืม
เหมือนในในท่ามกลางความวุ่นวายของกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ตรงนี้เป็นจุด
อ่า
drop เหมือนให้คนได้พักหายใจหายใจ
อ
ช้าลืงได้ให้ศิลปะบำบัด
ม มานั่งปั้นเซรามิก่จิบกาแฟทานอาหารอร่อยอร่อย
ใช ใช่ใช่เหมือนเหมือนเคยคุยกับพี่แหวนประมาณว่ามีคนเคยเป็นโรคซึมเศร้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มาได้มีมาทำเวิร์กช็อปใช่แล้วเหมือนได้มาบอกที่ร้านว่าแบบเหมือนทำให้เขาดีขึ้นจากการที่
บำบัดด้วยเซรามิกอ๋อ
ได้ได้มาทำศิลปะมันเลยทำให้เป็น drive ในการ
อืม อืม
ที่พี่แหวนจะทำร้านต่อไปอะไรประมาณนี้
อ๋อเยียวยาจิตใจเขาได
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อยากให้พื้นที่แห่งนี้มันเป็นแบบพื้นที่แห่งการ
้อืม
drop สำหรับการเยียวยาจิตใจจริงๆในโลกของความวุ่นวายจะบอกน้องๆเสมอว่าให้เราพักหายใจบ้างคำว่าพักหายใจบ้างก็คือแบบว่า
ใช่ อ่าจริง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  ผ่อนคลายเนาะอืมอืม
ได้อยู่กับตัวเองบ้างโดยที่ไม่ต้องคิดว่าวินาทีต่อไปชั่วโมงต่อไปเราต้องทำอะไรใช่ใช่ได้อยู่กับตัวเองได้ปั้นได้อยู่กับปัจจุบันก็เลยแบบสร้างพื้นที่ตรงนี้ให้เป็น
ไม่ต้องคิดอะไรอยู่กับเซรามิกอยู่กับปัจจุบันอืมอืมอืม
combination อย่างอย่างนี้ค่ะก็
อ๋อที่นี่เปิดทุกวันไหมคะ
อ่าปิดจะมีวันหยุดประจำร้านคือวันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสอืม
ใช่ค่ะจะเปิดสิบโมงจนถึงห้าโมงครึ่งค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวจะรบกวนให้น้องบีแนะนำเมนูหน่อยเพราะว่าที่อ่านมามีข้าวหมูอบ
ได้เลยค่ะ อ่าใช่ค่ะ
อ่าทานกับข้าวกล้องใช่ไหมคะแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่จะแนะนำ
ใช่ค่ะใช่ใช่อ่าตอนนี้ถ้าเป็นเมนูใหม่ที่เรากำลังแบบเปลี่ยนใหม่ก็จะมีสปาเกตตี้ค่ะเพราะเหมือนกับช่วงนี้วัยรุ่นเยอะวัยรุ่นเขาจะชอบทานแบบสปาเกตตี้อาหารฟิวชั่นก็จะมีแบบว่ามีแนะนำเป็นสปาเกตตี้
อ๋ออ่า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 อา
chili basil เป็นพริกเผาโหระพาเป็นการฟิวชั่นระหว่างอ่าอาหารไทยแล้วก็อาหารฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเมนูขายดีส่วนถ้าเป็นเค้กก็จะมีเป็น
อ๋อ อ๋อมันก็แบบ
homemade เราจะทำเค้กเองหมดทุกตัวเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะเราแบบใช่ประมาณนี้ก็จะมีตัวบานอฟฟี่ที่ขายดีค่ะประมาณ
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันเลยนะคะ
ได้เลยค่ะได้เลย
ก็ฝาก
ทางร้านจะมีโปรโมชั่นว่าถ้าลูกค้ามาที่ร้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ร่วมกิจกรรมของที่ร้านถ้าลูกค้าเหมือนกับโพสต์ลง story หรือว่าอะไรที่เป็นแบบตามกระแสในช่วงนี้ทางร้านจะมีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีให้ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าส่งเองอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็จะมีเป็นโปรโมชั่นช่วงนี้อยู่ประมาณนี้
อ่าค่ะ อ๋อ อ๋อ อืมโอเคค่ะนำมาชิมกันนะคะอาหารที่นี่อร่อยแค่ไหนไปเลยค่ะ
อาหารที่ร้าน AkhaMaeCafe บอกได้เลยว่าอร่อยมาก คู่หูพาชิลขอแนะนำเรียกได้ว่ามาที่นี่ครบรสจบที่เดียวทั้งกาแฟอาหารคาวหวาน และเวิร์กช็อปเครื่องปั้นดินเผา
เราขึ้นไปชั้นสองเราไปทานอาหารกันแล้วเนาะนี่เราลงมาชั้นใต้ดินวันนี้โชคดีมากเลยได้พบกับคุณแหวน ที่แห่งนี้นะคะอยากสัมภาษณ์คุณแหวนนิดนึงว่ามีแรงบันดาลใจยังไงเกี่ยวกับการปั้นดินเผาปั้นเซรามิกเนี่ยค่ะ
ก็คือจริงๆอยากแบบให้แบบเซรามิกมันมันแบบ มีคุณค่ากับแบบ ในในประเทศเราอ่ะเหมือนเซรามิกมันแบบมันดูมันดูแบบราคาถูกมากอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันแบบมันก็ทำมันมีกระบวนการของมันนะคะแต่ว่าแบบเหมือน
อืม
ของร้านเรามันจะเป็นแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นปั้นอะมันจะเป็นแบบทำเองแล้วก็ทำมือหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนั้นแต่ว่าที่ที่มันถูกอ่ะมันด้วยแบบกระบวนการของโรงงานอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือน พอพอมาทำเองอ่ะมันก็แบบ มัน เนี่ยมันต้องตั้งแต่ปั้นแล้วก็เอาไปเผาแล้วก็ค่อยเอามา paint อะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ๋อ
paint เสร็จก็ยังไม่เสร็จก็ต้องเอาไปเผาอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะมีกระบวนการของมัน
อ๋อ ถ้าใครสนใจอยากเรียนเวิร์กช็อปก็จองมาที่นี่ได้
ใช่ค่ะ
อืมเปิดเปิดสอนทุกวันไหมคะ
เออปิดวันพฤหัสค่ะนอกนั้นนัดมาได้
วันอ๋อ ถ้าเกิดว่าคนที่มาเรียนเนี่ยปั้นเสร็จแล้วทางนี้ก็จะอบให้
ใช่ค่ะก็คือแบบ
อืม
อ่าปั้นเสร็จใช่ไหมคะก็ จะเผารอบแรกจะเป็นแบบนี้อันนี้คืออันที่แบบมา
อ๋อ
paint ได้ค่ะสมมติสายแบบไม่ชอบปั้นไม่ชอบเลอะอะไรเงี้ยก็ paint อย่างเดียว
อ๋อให้อย่างเดียว
แล้วก็พอ paint เสร็จก็เผาเคลือบแต่ว่าเหมือนคนที่ปั้นก็คือจะ paint ก็ก็จะ paint paint ด้วย
เฮ็ดเอง
paint มาด้วยแต่ว่าจะเป็นน้ำดินพวกเนี้ยอันนี้นี่สีสีฟ้าแต่ว่ามันจะดูตุ่นๆอะไรเงี้ย
อืม อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็ เหมือนพอเผาเสร็จก็ค่อยแบบส่งไปที่บ้านหรือว่าแวะมารับอะไรเงี้ย
อืม อ๋อค่ะ
มันจะมีแบบระยะเวลาในการแบบในการเผาประมาณสองถึงสี่อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
ก็คือแบบ คนที่มา paint ก็คือจะไม่ยังไม่ได้วันนั้นแต่ว่าต้องรอต้องรอใช่ค่ะต้องรอเผาเคลือบเสร็จ
ต้องรอให้เผาเสร็จอืม มีอะไรจะฝากร้านบ้างไหมคะเพราะว่าคนยังจำนวนมากเลยนะที่ยังไม่รู้จักร้านอาเครใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะก็ฝากด้วยค่ะ
<laughs> ได้ค่ะงั้นขอบคุณคุณแหวนมากนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสามชั้นสามเป็น
ค่ะ
art gallery
อ๋อใช่ค่ะแต่แต่ว่าตอนเนี้ยไม่มีไม่มีงานจะมีแบบเออเป็นเป็นเอ่ออันเล็กๆเป็น stand อันเล็กๆแล้วก็มีงานเซลล์ของลูกค้าที่แบบว่ามาปั้นเมื่อประมาณสิบแบบไม่ไม่ไม่ได้ถึงสิบประมาณห้าปีตั้งแต่เปิดร้านอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบว่า
อ๋อค่ะ อ๋อ
เขาแบบบางคนก็คือไม่ไม่เอางานแล้วแล้วก็คือโทรไปบอกโทรไปถามแล้วอะไรเงี้ยว่าแบบอ๋อโอเคไม่ไม่ไม่สะดวกรับแล้วค่ะหรืออะไร
ไม่เอาอืม อื
ก็คือเป็นเซลล์เป็นเซลล์แบบชิ้นละแบบมียี่สิบสี่สิบ
ม
แปดสิบแล้วก็ แปดสองสิบหกร้อยหกสิบ
อ๋อค่ะ
ก็คือเหมือนแบบอันเนี้ยคือเซลล์แต่ว่ารายได้ส่วนหนึ่งอ่ะแบบรายได้แบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของของที่ขายได้ก็คือโอนแยกบัญชีกันแล้วก็จะ
อ๋อค่ะ
โอนไปแบบว่าช่วยมูลนิธิคนตาบอด
อ
เหมือนรอบเนี้ยจะช่วยคนตาบอดแต่ว่า
ืม
เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะคิดใหม่ว่าช่วย
คนที่ไหนอ๋อค่ะ
ที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็คือเหมือนแบบแค่อยากอยากอยากเคลียร์ไปเพราะว่าไม่ไม่ได้อยากจะเอามาขายแบบจริงจังอ่ะแล้วก็แบบไม่ใช่งานที่ร้านปั้นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นงานของนักเรียนที่ร้าน
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีโต๊ะหนึ่งที่เป็นแบบงานของน้องน้องที่เป็นคุณครูแต่ว่าตอนนี้เขาไปญี่ปุ่นแล้วก็จะอยู่ข้างในแกลเลอรี่ตรงแบบริมหน้าต่าง
อืม อืม ค่ะค่ะก็ใครก็แวะมาที่นี่ได้นะคะมาเรียนเวิร์กช็อปมาอุดหนุนสินค้ากันก็ทำบุญด้วยวันนี้ขอบคุณคุณแหวนมากนะคะขอบคุณค่ะ มาพี่ปุ๋ยเป็นไงวันนี้เต็มอิ่มไหม
โอ้โห เจ๋งเลย
สามที่สามสไตล์
ชอบเลยอ่ะ
ชอบไหม
ชอบเพราะว่าเราได้ไปใต้ดิน
บนฟ้า
บนฟ้า
บนดิน
บนดินแล้ว
อ่า
แล้วที่นี่เขาแบบโอ้โหนะพนักงานน่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
พี่ถ่ายได้เลย
ใช่
อะไรได้เลย
แล้วอาหารเขาก็อร่อยอ่า
นะ เออแล้วก็ เดี๋ยวไว้คลิปหน้า
อืม
เดี๋ยวพาอ้วนไปมั่ง
ไปไหนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูอ้วนพาพี่มาครั้งนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะพาไปตื่นเต้นตื่นเต้นอ่า
รอ อ่า อ๋อ แต่วันนี้ ดูช่องของเราแล้วตามไปชิมแล้วอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ
ใช่เพื่อ กดกระดิ่งอ่าแล้วเราก็มีคลิปอะไรท่านก็จะได้ทราบนะ
เป็นกำลังใจให้กับเรา ใช่
แล้ววันนี้เราขอลาจาก เอ เค ไปก่อน
จ้ะ
ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ